โอ้ย มามาจ้า มาทำหัวเชื้อ ไอ้ปุ๋ยสังเคราะห์แสงเก็บเอาไว้กัน นะ เมื่อกี้ไม่ได้กดคลิป นะ ทำไมต้องทำ เพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อพืชค่ะ มีประโยชน์ต่อพืช วัสดุอุปกรณ์หาไม่ยากค่ะ ขวด ขวด เป๊ปซี่ ขวดโค้ก ขวดอะไรที่เหลือใช้นะคะ แล้วก็เติมน้ำอย่าให้เต็มนะคะ เออบางคนเริ่มต้นทำใหม่เลย ก็จะเติมน้ำประมาณนี้ แต่บางคนถ้าเขามีหัวเชื้อแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ครึ่งต่อครึ่งก็ได้ค่ะ ครึ่งต่อครึ่งก็ได้ หัวเชื้อเขามีอะไร อันนี้ของเหลือตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ นุ่นอ่ะเสียดายนะ ก็เลยไม่ทิ้ง เก็บเอาไว้ค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ถึงช้อนนะคะ ไม่ถึงช้อน ส่วนผสมมีอะไร มี ชูรสนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่นุ่นใส่นะคะ แล้วก็มีกะปิหรือน้ำปลาและปลาร้าอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามีอยากใส่ทั้งสามก็ แล้วแต่เลยค่ะ ไข่หนึ่งใบเขย่าเขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ ไม่ไอขวดลิตรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องถึงช้อนนะคะ ใส่มากไปเขาก็จะไม่เป็นให้นะคะ บางคนคิดว่าใส่มากก็จะก็จะเป็นไว มันไม่เป็นนะคะ พอดีนุ่นมีหัวเชื้อ นุ่นก็จะใส่หัวเชื้อนะ มันจะได้เป็นไวด้วยอ่าไม่ต้องรอ เอ่อเจ็ดแปดวันนะคะ เพราะที่นี่แดดไม่แดดไม่ได้เยอะเหมือนที่เมืองไทยนะ เสร็จแล้วเขย่าจ้า เขย่า นะเฮเอที่ทำไว้เพราะว่าอาทิตย์นี้เห็นเขาบอกว่า เอ่อทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แดดจะดี แดดจะดีก็เลยทำไว้ นะ ไม่ยากไม่ยาก เห็นเขาบอกแดดจะถึงขนาดเอ่อยี่สิบแปดถึงสามสิบเลยอาทิตย์เนี้ยยันอาทิตย์หน้านะ เราก็ทำไว้ แล้วมันก็จะได้แดงไวค่ะ ขวดไหนไม่เป็นก็ค่อยเอากลับมาทำใหม่นะคะ ผสมใหม่แค่นั้นเองไม่ต้องไม่อะไรมากนะ นี่จ้ะ อันนี้มันเหลือนะ มันเหลือแล้วก็กรอกน้ำลงไป ละลายเลยจ้ะ ละลายแล้วก็เทกลับไป มันเหลือจะมันเหลือ เปลือกไข่เราจะทุบใส่ลงไปก็ได้นะคะ มือไม่ทุบก็ได้แล้วแต่เราล้วนๆ อันนี้เหลือนิดเดียวเดี๋ยวเราไปผสมงวดหน้าค่ะ เดี๋ยวเราใส่เอาขวดใหม่ พอดีมีเหลือของปี ปีที่แล้วนะคะ เขย่าเขย่าเขาหน่อย นี่จ้ะ ทำกันเลย ผสมลงไปเลย นะ ก็เหลือไม่กี่ขวดหรอกค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะทำทั้งผสมและก็ไม่ผสมรวมๆกันไปนะคะ ไอ้ที่ผสมบางขวดมันก็จะเป็นให้เราไว้นะ มันไม่ได้เป็นแทบไม่ได้เป็นทุกขวดแต่ก็แทบทุกขวดที่เป็นค่ะ อุ้ยน่าจะเยอะเกินไปแป๊บนึงนะ น่าจะเยอะเกินไปไม่ต้องใส่ให้เต็มขวดนะคะเพราะเขาจะเป็นแก๊สนี่กลับคืน เราไม่หมุนปิดสนิทนะคะเพื่อนๆเพราะมันจะมีแก๊สนะคะ นุ่นก็ไม่ค่อยได้มีความรู้มากแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ก็แบ่งปันกันได้ค่ะส่วนผสมมีไข่ ไข่หนึ่งใบ เอ่อแล้วก็ ชูรสนะคะหรือจะใช้ใครมีน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าใครมีกะปิใส่กะปิใครมีน้ำปลาใส่น้ำปลาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะใส่ทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าใครจะตีเปลือกไข่ใส่ลงไปก็ได้อีกเหมือนกันค่ะขวดหนึ่งลิตรอย่างนี้ลิตรครึ่งหรือหนึ่งลิตร ใส่อย่าเต็มช้อนชานะคะอย่าเต็มอย่าเต็มบางคนก็ใส่หนึ่งช้อนชาเลยแต่ก็อย่าแนะนำว่าอย่าเต็มดีกว่าค่ะเพราะว่าเขาถ้าเยอะเกินไปเขาก็ไม่เป็นให้นะนี่ค่ะอันนี้คือว่าเราใช้เออ เขาเรียกอะไรเราใช้หัวเชื้อลงเติมลงไปด้วยอะ เพราะอะไรประหยัดเวลาค่ะเพื่อนๆประหยัดเวลานะ แล้วก็ทำขวดต่อไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยมันมีกะปิเป็นก้อนเห็นไหมคะมันมันยังไม่ละลาย นุ่นก็เลือกที่จะใส่แค่นี้ค่ะนิดเดียว นะ ใส่แค่นี้แล้วก็เติมหัวเชื้อค่ะ พอค่ะ เขย่า แค่นั้นแหละค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นนะคะอาทิตย์นี้เพราะอาทิตย์นี้ร้อนทั้งอาทิตย์เลย ไป ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากไม่ยาก ปีที่แล้วนุ่นก็ทำคลิปให้ดูนะคะถ้าเป็นแล้วสีน้ำเขาจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสีน้ำเขาจะประมาณนี้ นี่จ้ะ ยังไงก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ